คนเนี่ย ท่องไว้4ข้อเนี่ย เดี๋ยวเองก็เป็นนักมวยที่มีชื่อเสียงโด่งดังได้สืบต่อไป เพราะนั้นบุญกุศลวันนี้เปิดเสียหลองให้เสียหลองแจกเลยให้เสียหลองแจก
ได้ครับเสียเข้มได้ ไอ้แปะ
เราก็เอาบุญกุศล น้อมนำ แล้วเรานักมวยทุกคนเนี่ยนะ อาชีพนักมวยเนี่ยอายุมัน
เขากินน้ำพี่น้องเอ้ย ทำบุญค่ายครับเช้านี้ค่ายมวยพีเคครับ ลูกพี่ครับหลวงพี่น้ำฝนอยู่พูน น้ำ เออ ไม่ได้เบียกในงานนะเบียร์ห้อง ผมรับเสียบปูเนี่ย
แล้วเราจะมีทัพพีตักไหมล่ะยาย
เนี่ย จะพูดใกล้เวลาเคี้ยวหมากเดี๋ยวน้ำลายไหล โอ้ย
อย่าเอ็ดปากเนาะ
ครับไอ้แก้มมึงสั่งยังแก้ม ครับกูถามมึงสั่งยังครับ ได้ครับ
แล้ว
นี่ก็น้องแป้ม
มือสั่นแล้ว
เป็นกะเพราที่
เอ้ย
อย่าเร่งอย่าเร่งมือสั่น
ต้องมีคนเลง
อย่าเร่งอย่าเร่ง มือสั่นโอ้ย
หมากเศร้าเคี้ยวไปพูดเนี่ยแม่เลิกเคี้ยวหมากยังไง
ในปากนี่เด้
โอ้เต็มเอาไม่ถามไม่ถามเดี๋ยวกระเด็นเดี๋ยวกระเด็น
ชิมให้หน่อยดิ
ครับไอ้กับข้าว
รู้จักว่าน้ำพริกอะไร
ได้ครับ นี่ครับทำบุญให้ครับผม
ทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนนมชั้นถ้วยฟูและตามข้าวตอกดอกไม้ต่างๆนะครับเรียนเชิญด้วยความ อนุโมทนา ประสิทธิ์ประสาทพร มิว่าข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุลครับนายพงษ์พรหมพัทรไพบูลย์ จะทำการสิ่งใด เมื่อใด
เมื่อใด
ณที่ใด
ณที่ใด
อุปสรรคใดๆปัญหาใดๆจงอย่าได้มาเบียดเบียนบีทา
อุปสรรคใด ปัญหาใด
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
เทพพยดา ผู้ปรับเปลี่ยนดวงชะตา อันมีเทพนพเคราะห์
อันมีเทพ
ทั้ง9พระองค์
ทั้งเก้าพระองค์
จงเสด็จลงมา ประทับเทียบ ยังพระสุวรรณบายศรี รับกระทำ เทวตาพลี ปรับเปลี่ยนดวงชะตา ให้แก่ข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเถิด ช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับ
เราก็เอาบุญกุศล น้อมนำ แล้วเรานักมวยทุกคนเนี่ยนะ อาชีพนักมวยเนี่ยอายุมันน้อย เดี๋ยวแป๊บเดียวเราก็ต้องเลิกมวยไปแล้ว ไอ้ใครที่จะคิดทุจริต ไม่มีความขยันซื่อสัตย์อดทน แล้วก็รู้บุญคุณคนในอาชีพเนี่ย คุณคนเนี่ย ท่องไว้4 ข้อเนี่ย เดี๋ยวเองก็เป็นนักมวยที่มีชื่อเสียงโด่งดังได้สืบต่อไป เพราะนั้นบุญกุศลวันนี้เปิดทุกอย่างเปิด เทวดาฟ้าดินเขารับรู้รับเห็นหมดทุกอย่าง ใครไม่เชื่อเรื่องคนนี้ ลองดูก็ได้ เพราะนั้นเราบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหมดทุกอย่างแล้วต่อไปก็เหลือแต่พวกเราจะนำไปปฏิบัติแล้ว จำไว้นะครับอาชีพนักมวย อายุน้อยที่สุดการเป็นนักมวย มันมีอยู่ช่วงเวลาเดียวเท่านั้นนะครับ พอหลังจากช่วงเวลาที่มันหมดแล้วก็ไม่มีทางกลับมาได้แล้ว เอาบุญกุศลไปร่วมกันเอาตั้งจิตตั้งใจ เสียหลองให้เสียหลองแจกเลยให้เสียหลองแจก
ได้ครับเสียชิมได้ ไอ้800,000
อันนี้เสีย
ได้ไหม คนละนะครับคนละ
เสียแจกไว้ยังเสีย เสียหลองแจกเลยแจกทุกคนออกเลยแจกไปเรื่อยๆขายเสียหลองเนี่ย มีครับเสียหลองครับเชิญครับเสียหลองครับ เชิญครับเสีย
อ่านเริ่มบัก800,000แล้วว่าบัก800,000สองรอบแล้วเนี่ย ไอ้800,000
รับจากเสียหลองครับเสียหลองแจกเลย
จานได้ข้างนอกอ่ะ ครับ พี่หวัง เอา800,000สองกันแล้ว จากไทยเรียบร้อยมาแล้วครับผมงานพิธีเสร็จแล้วเป็นศัตรูกันนะผม
ไม่ได้
จับมือเลย ใช้เสียไปมาเนี่ย
มันฉลองครับ
โอ้เสียงาม
เป็นที่มันฉลองครับผม
ครับเอาบุญน้ำกันได้พี่น้องนะครับทุก FC คนกดไลค์คนติดตามค่ายมวยพีเคครับผมคอยลำมาด้วยนะครับผม โอ้ใส่เสียงามด้วย เสียว่า
ใส่เสียจบปะจบปะ
จบจบจบครับจบ
อธิบาย
จบแล้วครับผมงาน พี่ยังเรียก ที่แล้วครับผมเอากินน้ำพี่น้องเลย เสียปู